เทคนิคเติมไม้ขั้นเทพด้วย Demand Zone และ Fibo Extension อ่ะสวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Elitefuns กับ Technical Based on Earth นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงออเดอร์หนึ่งที่บอกเลยว่าใช้ความสามารถในเชิงเทคนิคเนี่ยที่เป็นสองเทคนิคด้วยกันนะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเรามีการเข้าเทรดสองจังหวะครับ และสองจังหวะนี้เนี่ยสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ถึง สี่ อาร์ อาร์ วางความเสี่ยงแค่ ห้าร้อย เหรียญ สามารถทำกำไรได้ สองพัน ดอลลาร์นิดๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนั่นคือเทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับทุกๆสินค้าเลยนะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นนั่นคือสินค้าที่ผมจะมาพูดในวันนี้เป็นสินค้ายอดฮิตของพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Elitefuns แน่นอน นั่นก็คือทองคำครับ โดยออเดอร์ที่ผมจะโชว์ให้ดูนี่คือออเดอร์ที่ผมเข้านะครับ ก็เป็นออเดอร์นะครับในช่วงประมาณเดือนเมษายนเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งออเดอร์นี้เนี่ยเป็นการเข้าทั้งหมดคือสามไม้ หน่วยในการลงทุนของทองหรือหน่วยในการเทรดของเราเนี่ยเราจะใช้คำว่าหลอตเนาะมันจะมีราคาเนี่ยที่เราออกเนี่ยก็คือบริเวณโซน สาม สอง แปด แปด เนี่ยนะครับ โดยบริเวณโซน สาม สอง แปด แปด เนี่ยนะครับ เราเนี่ยเข้านะครับก็คือ ศูนย์จุดห้า หลอต สอง ไม้ และก็มีบริเวณโซน สาม สอง เก้า แปด นะครับ ก็คือเข้าไปหนึ่งหลอตเนี่ยก็คือไม้เดียวนะครับ โดยออเดอร์นี้นะครับก็จะเป็นออเดอร์หนึ่งนะครับที่ เป็น case study ที่ดีมากๆในการให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้มาแกะเทคนิคกันนะครับว่าเอ้ยใช้ยังไงบ้างนะครับ โดย step ที่หนึ่งนะครับในการที่เราจะเทรดเนาะเราต้องรู้ก่อนว่า ตลาดเนี่ยหรือสินค้าที่เราเทรดนั้นเนี่ยเป็นเทรนอะไร จากภาพนะครับเราจะเห็นว่าตัวของน้องทองคำเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมีลักษณะของการเคลื่อนที่ในรูปแบบของเทรนขาขึ้นเทรนขาขึ้นเนี่ยเราสังเกตแล้วใช่ไหมครับว่าราคาสินค้านั้นเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ในลักษณะที่เรียกว่าการยก high แล้วก็ยก low ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองมาดูอีกเนี่ย จากกราฟย้อนหลังเนี่ยหูทองคำเนี่ยก็มีเป็นเทรนขาขึ้นตลอดเลย แล้วก็ขึ้นแรงมาก แรงชนิดที่เรียกว่าเราไม่มีจังหวะในการเข้า buy เลย แต่แล้วแล้วเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งนะครับก็คือวันที่เราเข้าเทรดเนี่ยอยู่ดีๆครับตลาดก็มีสัญญาณของการพักตัว และการพักตัวรอบนี้เป็นการพักตัวที่แรงมาก ราคาเนี่ยจากเดิมที่ขึ้นอย่างเดียวเลย ก็มีการฟอร์มนะฮะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ในรูปแบบของการย่อลึก และทะลุแนวต้านอ่าและก็ย่อลึกแล้วก็ทะลุแนวต้าน เดี๋ยวเราจะมี insert ให้ดูนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยแบบเนี้ยเราสังเกตเลยว่า เฮ้ย ฟอร์มแบบเนี้ยเป็นฟอร์มของการเคลื่อนที่ในรูปแบบขาขึ้น แต่เป็นลักษณะของการขึ้นในรูปแบบที่เรียกว่าการเกิด overlap กันของราคา ลักษณะของการเกิดการ overlap การหลอกของราคาเนี่ยเราจะสังเกตว่าจุดต่ำสุดล่าสุดเนี่ยกับจุดสูงสุดก่อนหน้าเนี่ยมันมีการเหลื่อมกัน จุดต่ำสุดก่อนหน้ากับจุดสูงสุดก่อนหน้าอีกทีนึงเนี่ยก็มีการเหลื่อมกัน อันเนี้ยเป็นสัญญาณของการบอกว่าสถานะของการพักตัวเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ฝั่งขาขึ้นแบบ overlap ครับ เพราะนั้นข้อดีของระบบนี้เลยคือเราจะได้ อาร์ อาร์ ที่เยอะมาก win rate ก็สูงด้วย เราก็รอมันย่อลงมา จนมัน overlap high ก่อนหน้าอีกทีนึง แล้วเราก็เข้าที่ราคาโซน สามสองแปดแปด ตามที่เราเข้า ศูนย์จุดห้า สอง ไม้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเดิมทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็น setup แบบเนี้ยเราก็จะ ที พี ที่แนวต้านถูกต้องไหมทุกคนก็จะ ที พี ที่แนวต้านแหละ เพราะบริเวณโซนนั้นเนี่ยมันมี demand supply ประเภท drop base rally เนี่ยอ่ะเราก็ ที พี ที่แนวต้าน แต่ด้วยความที่เทรนมันเป็นขาขึ้น มาก่อนหน้านั้นเนี่ย Trend is your best friend เราสามารถคาดการณ์ได้เลยว่าตลาดเนี่ยจะมีโอกาสในการเบรกแนวต้านและขึ้นไปอีก เพราะก่อนหน้านี้มันเป็นเทรนขาขึ้นมาตลอด และอันเนี้ยก็ยังอยู่ใน stage ของเทรนขาขึ้น แต่มันเพิ่งพักตัวจบ ผมก็เลยวางแผนต่อเลยครับว่า ถ้าเกิดเข้าแล้ว ราคาไปถึงแนวต้านเนี่ย ผมจะกันหน้าทุนก่อน step แรกคือ สอง ไม้ด้านล่างเนี่ยผมกันหน้าทุนและเรียบร้อย risk หรือความเสี่ยงเท่ากับศูนย์และ เสร็จแล้วถ้าเกิดมันเบรกแนวต้าน ผมจะ buy ทันที จะเป็นไม้สองในการเข้า buy และวาง stop loss นะครับ และวาง stop loss เนี่ยไว้ที่บริเวณที่ผมกันหน้าทุนใน สอง ไม้แรกนะครับ พอผม buy ปุ๊บเนี่ยคำถามถัดมา เฮ้ย เราจะตั้ง ที พี ตรงไหนคำตอบที่อยากจะบอกคือ ความน่ากลัวของทองในรอบนี้คือเราไม่เห็นแนวต้านเขา เราไม่รู้ว่าแนวต้านเขาอยู่ตรงไหน เพราะเขา break all time high มาโดยตลอดถูกไหมครับ เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องใช้คืออะไรครับ การใช้ Fibo Extension ครับ ในการวัดเป้าหมายว่าถ้าราคาเบรกแนวต้านตรงนี้ ราคาจะไปถึงตรงไหนต่อ โดยผมนะครับก็ใช้ Fibo Extension นะครับ ตีจาก low ขึ้นมา high แล้ววางตำแหน่งศูนย์ไว้ที่จุดเข้านะครับ ซึ่งเราจะมี insert แน่นอน เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มองว่าทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาก่อนหน้า แต่ผมก็วาง ที พี ไว้ใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือโซน แปดสิบแปดจุดหก หรือบริเวณโซน สาม พันสามร้อยสี่ นั่นเองนะครับ และผมนะครับก็ตั้ง ที พี ตรงนั้น และกราฟก็ไปถึง ที พี นะครับ เก็บกำไรไปทั้งหมด สี่ อาร์ อาร์ ครับ สรุปนะครับ เอ่อ เราเนี่ยจะมีเงื่อนไขในการเข้าตามนี้นะครับ หนึ่ง ครับ เทรนด์ เป็นขาขึ้น เราจะหาจังหวะในการย่อ buy เพราะ Trend is your best friend สอง ครับ เจอจังหวะที่ราคามีการ overlap กัน และมี demand ที่ชื่อว่า drop base rally เราเลยเข้า buy จังหวะที่ราคาเบรกแนวต้าน เราเปิด buy เพิ่ม และวาง stop loss ไว้ที่จุดเข้าแรกนะครับ ก็คือจุดที่เป็น ศูนย์จุดห้า หลอตเนี่ย สอง อันนะครับ และสุดท้ายครับ ที พี ไว้ที่ แปดสิบแปดจุดหก ของแนว Fibo Extension นะครับ พอหลังจากปิดปุ๊บ ราคามันย่อมาพันจุดเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ที่ช่อง Elitefuns ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ